บัดดี้ไฟทริปเปิลดีถึงเวลาเพิ่มพลังแล้วด้วย monster ไม้ตายใบใหม่ โกจินมารุศาสตร์ลับเทพยักษา ระบำยาฉะงามิ อาบิเกล Unlimited Death Rain จัดการเลยบอลดราก้อนเกรดฟูบอลลาเรียนเปิดตัวการ์ดรูปแบบใหม่ สอง World รวมเป็น หนึ่ง Dual Card พิเศษเฉพาะชุด ดี บี ที ศูนย์สอง มีการ์ดเรืองแสงสุ่ม หนึ่ง ใบ มีให้สะสมถึง สิบ แบบ วางจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น สาขาที่ร่วมรายการ และร้านการ์ดชั้นนำทั่วไป
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox Forever นะครับผมรายการเบอร์เดวิชินนั่นเองนะครับสวัสดีครับผมคือตกลงเราจะคอนเซปต์รายการนี้แล้วใช่ไหมไม่ได้นะครับผมรายการ Inbox Forever นะครับผมรายการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสนุกกับการเล่นไปตลอดกาลนั่นเองนะครับผมโดยวันนี้พี่ชินมีอันนี้ครับ วี จี ที ซี ดี ศูนย์ สี่ นะครับผมคือตอนแรกเนี่ยใจคิดว่ามันคงจะจบแค่ ซี ดี ศูนย์สาม นั่นแหละอ่ะศูนย์หนึ่งคือเกียร์ศูนย์สองคือ Royal ศูนย์สามคือคังเอโร่จริงไหมตอนนี้คิดว่ามันคงจบแล้วหมดแล้วล่ะกลายเป็นว่าเซอร์ไพรส์นะครับผมมีการออก ซี ดี ศูนย์สี่ มานะครับแต่จะมี ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ไหมพี่ชินก็ยังไม่รู้อยู่เช่นเคยนะครับผมเพราะว่าพี่ชินไม่ใช่บริษัทผู้ผลิตนะครับผมผมก็เป็นยูทูบเบอร์ review เล่นการ์ดเหมือนทั่วไปนะครับผมแต่แน่นอนว่า ซี ดี ศูนย์สี่ เนี่ยมีความพิเศษนะครับผมหนึ่งเลยก็คือมันเป็นการ์ดจาก clan นะครับผม The Mask Singer นั่นเองอ่ะคือต้องเรียกว่า The Mask Collection เนาะใช่นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าการ์ด clan นี้เนี่ยญี่ปุ่นไม่มีนะครับญี่ปุ่นมาเห็นนี่คือต้องเฮ้ย I want it นั่นมันคนอังกฤษต้องบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่เก่งญี่ปุ่นเขาต้องอยากได้แน่นอนนะครับซึ่งมันเป็นสินค้าแบบ Thailand Only ไงยังไงเขาก็แบบไม่มีนะครับผมและเราต้องการจะรู้ว่าข้างในมีอะไรแล้วนะครับถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าแต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปแกะกันนะครับผมจะต้องมีคำถามหนึ่งแน่ๆทุกคนถามนะครับว่าพี่ชินครับไอเนี่ยซื้อที่ไหนนะครับผมชุดนี้คือได้มาจากงานแข่งนะครับที่ Airport Link มักกะสันนะผมงานแข่งใหญ่เลยนะครับซึ่งก็จัดที่เดือนตุลาคมนะครับผมปี สองพันสิบแปด นั่นเองก็หลังจากที่ทำคลิปตัวนี้นะครับผมซึ่งหลายๆคนอาจจะเดินไปตามเซเว่นแน่ๆซึ่งอาจจะยังไม่มานะครับอาจจะต้องรอสักประมาณเดือนหนึ่งเดือนพฤศจิกาค่อยลองไปเช็คดูแล้วกันนะครับแต่ว่าตามร้านการ์ดน่าจะมีวางจำหน่ายแล้วก็ลองตามหาร้านที่ขายการ์ดโดยตรงนะครับตามละแวกบ้านใกล้เคียงผมก็ได้นะครับหรือจะเข้ามาในเมืองถ้าอยู่กรุงเทพนะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ยังไงเนี่ยต้องไปแกะกันเลยดีกว่านะครับผมไปไปดูกันแกะแกะแกะโอเคครับผมงั้นเราก็จะมาดูกันเลยว่าชุด วี จี ที ซี ดี ศูนย์สี่ กล่องนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวขอดูกล่องก่อนนะครับตรงนี้เขียนนะครับผมว่ามันคือ deck หน้ากากนักสู้ลึกลับ The Mask Collection นะครับผมรับประกันกระดาษเต็มคุณภาพแน่นอนนะครับราคา สี่สิบเก้า บาทนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็น deck พร้อมเล่นหนึ่งกล่องเริ่มเล่นได้เลยนะครับแถมฟรีการ์ดเรืองแสงในกล่องหนึ่งใบด้วยนะครับผมตัวนี้คือเขียนไว้เลยดังนั้นก็หมายความว่าจะมีฟอยล์หนึ่งใบนะครับอ่าด้านด้านข้างก็จะเป็นพวกหน้าตาการ์ดในกล่องนะครับผมด้านล่างไม่มีอะไรนะครับด้านบนไม่มีอะไรนะครับตรงนี้เขียนไว้ว่า ในกล่องนี้เนี่ยจะเป็น clan The Mask Collection ห้าสิบสอง ใบนะครับ ก็แสดงว่าต้องมีการ์ดปกติ ห้าสิบสอง ใบ แล้วก็น่าจะมี G Unit ให้ สอง ใบนะครับ ก็จะบวกได้ ห้าสิบสอง พอดีนั่นเอง ที่เหลือก็จะเป็นช่องทางติดต่อดูต่างๆ ดูการ์ตูนย้อนหลังอ่ะดูทางไหนได้บ้าง เอ้ยเพิ่งเห็นมีสายด่วนด้วยนะครับผม สายด่วน ศูนย์ สอง สาม หก แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก ต่อ สิบห้า ฝ่ายการ์ดนะครับ ก็เออมีแบบมี call center ด้วยก็ดีมาก สงสัยอะไรก็โทรไปได้นะครับผม โอเคนะครับ อ่ะ งั้นก็อันนี้คือพอที่จะ review แล้วครับผม พี่ชินจริงเราคือแกะมาแล้วล่ะนะครับ ตอนนี้คือแกะปุ๊บไม่มีอะไรครับเพราะแกะมาแล้วนะครับ ก็เอามาทำการเรียงเกรดให้นะครับผม เรียงเกรดศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเองนะครับผม อ่ะ มาดูกันว่าให้อะไรมาบ้างนะครับ เริ่มที่ตัวเริ่มให้มาหนึ่งใบนะครับผม อันนี้คือแปลก คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็น deck สี่สิบเก้า บาทนะครับ ซี ดี หนึ่ง สอง สาม จะให้ตัวเริ่มมาสองตัวนะครับ อันนี้คือให้มาตัวเดียวนะครับผม ก็แสดงว่าอาจจะจัดเต็มเรื่องของความสามารถให้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับผมเกรดศูนย์ตัวเริ่ม หน้ากากหนอนชาเขียวผู้มุ่งมั่นนะครับผมให้มาหนึ่งใบนะครับ trigger ให้มาบ้างนะครับผมก็จะมี Critical Trigger นะครับผมหน้ากากซากุระที่ชอบการละเล่นนะครับผมเป็น cri แบบไม่มีเอฟเฟกต์นะครับให้มาสี่ใบนะครับผม แล้วก็มีนะครับ Draw Trigger นะครับผมหน้ากากเทียนผู้สงบนิ่งนะครับก็ให้มาสี่ใบนะครับผมก็จะเป็น cri สี่ Draw สี่เนาะแล้วก็จะมีนะครับอ่ะ Stand Trigger นะครับผมชื่อว่าหน้ากากแมลงที่กำลังพุ่งทะยานนะครับผมก็ให้มาสี่ใบนะครับ แล้วก็จบที่นะครับผมอ่ะ Heal Trigger นะครับผมให้หน้ากากดอกหญ้าผู้รักสงบนะครับให้มาสี่ใบดังนั้นโดยรวมนะครับผมก็จะเป็นทุกอย่างอย่างละสี่ครับ Heal สี่ Stand สี่นะครับผม cri สี่ Draw สี่นะครับแล้วก็ตัวเริ่มหนึ่งนั่นเองครับผมก็จะเป็นสิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดใบพอดีพอดีนะครับผมตามกฎกติกานะครับโอเคนะครับต่อมาเป็นเกรดหนึ่งนะครับว่าให้อะไรมาบ้างนะครับเกรดหนึ่งนะครับผมอ่าตัวแรกเลยครับผมให้มาสี่ตัวเลยกับหน้ากากโจรสลัดนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่มี skill โหวตด้วยนะครับให้มาทั้งหมดสี่ใบเลยนะครับผมโอเคเลยนะครับโอเคต่อมานะครับผมก็จะให้นะครับอูนี่ให้มาสี่ตัวเหมือนกันกับหน้ากากพ่อมดนะครับผมก็จะเป็นเกรดหนึ่งให้มาสี่ใบเหมือนกันตัวนี้เกี่ยวข้องกับการประกวดนะครับผมคือบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าโหวตกับประกวดคืออะไรนะครับจริงๆแล้วเดี๋ยวอ่าดูกลับไปดูคลิปกับพี่ชินก็ได้นะครับแต่ก็อธิบายสั้นๆสั้นๆหน่อยละกันนะครับผมคือการโหวตกับประกวดเป็น skill พิเศษที่มีเฉพาะ clan นี้นะผมกับ clan The Mask Collection นะครับการโหวตคือเกี่ยวกับการ drive check ครับผมถ้าเกิดได้เช็คแล้วแบบได้เกรดรวมเท่ากับเงื่อนไขโหวตนะครับอย่างเช่นแบบถ้าเกิดตัวนี้มีเขียนว่าโหวตสามได้เช็คได้เกรดสามอ่าแบบนี้คือทำงานได้เลยหรือจะเป็น double check นะครับผมเป็น twin drive เป็นแบบได้หนึ่ง สองอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน skill โหวตจะทำงานได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น skill ประกวดเนี่ยคือมันจะเป็นการเทียบพลังแล้วก็ retire ไม่ฝ่ายเขาก็ฝ่ายเราอะไรแบบนี้นะครับผมสั้นๆละกันเดี๋ยวไว้ดูเต็มๆนะครับผมในคลิปหน้าหรือถ้าเกิดใครใจร้อนไปดูย้อนหลังก่อนก็ได้นะครับผมโอเคต่อมาจะเป็นเกรดหนึ่งถัดมานะครับผมก็จะให้ พี จี ครับกับ หน้ากาก Apple ผู้ชาญฉลาดนะครับผมก็เป็น พี จี ธรรมดานะครับดูจาก skill แล้วไม่ได้ช่วยหงาย dam นะครับผมโอเค แล้วก็จะมีเกรดหนึ่งแบบสุดท้ายนะครับผมใบนี้ให้มาสามใบเท่านั้นเองกับหน้ากากช้างดำผู้มีอิทธิฤทธิ์นะครับผมอ่าดังนั้นเนี่ยการ์ดเกรดหนึ่งที่ให้มานะครับก็จะมีทั้งหมดสี่แบบมีช้างดำสี่ใบนะครับผมไม่ใช่จาพนมช้างกูอยู่ไหนนะครับไม่ใช่มี พี จี สี่ใบนะครับผมอ่ามีเดี๋ยวนะช้างดำสาม พี จี สี่นะครับแล้วก็จะมีอ่ะพ่อมดสี่นะครับแล้วก็จะมีโจรสลัดสี่นะครับผมก็โดยรวมเป็นสิบห้าใบนะครับผมจะเป็นเกรดหนึ่งทั้งหมดสิบห้าใบนั่นเองต่อมาเกรดสองให้อะไรบ้างนะครับผมก็จะมีใบแรกครับชื่อว่าหน้ากากหมีแพนด้าตัวนี้เป็นวานิลานะครับผมไม่มี skill อะไรเลยนะครับแต่แอดหนึ่งหมื่นอ่ะก็โอเคอยู่นะครับผมก็ให้มาถึงสี่ใบด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับผมใบถัดมาตัวนี้ให้มาแค่สามเองนะครับกับ หน้ากากนายพรานนะครับผมก็เป็นตัวที่แอดมันหนึ่งหมื่นเหมือนกันแต่มี skill นะครับแต่ก็จะมีความสามารถผูกมัดด้วยคือมันตีไม่ได้นั่นเองนะครับก็ตัวนี้เนี่ยให้มาสามใบนะครับผมเอาแต่ผูกมัดมันเกิดช่องเรียวนี่ลง van ก็ตีได้ปกติเนาะอ่ะโอเคเกรดสองมีอีกไหมมีอีกนะครับก็จะมีเกรดสองมาถัดมานะครับผมตัวนี้ชื่อว่าหน้ากากดอกหญ้านะครับผมอ่าเอ้ยมันเป็นตัวเดียวกับฮิลทริกเกอร์หรือเปล่าใช่ไหมใช่มันเป็นหน้ากากดอกหญ้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ตัวนี้มีคำว่าผู้รักสงบตัวนี้ไม่มีเนี่ยเป็นหน้ากากดอกหญ้าธรรมดานะครับก็ตัวละครมันไม่เยอะเนาะอาจจะเกิดการวนตัวละครนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรมันใช้ได้นะครับผมหน้ากากดอกหญ้าก็จะให้มาสองใบนะครับโอเคมีอะไรอีกอ่ะยังมีอีกนะครับผมก็จะมีเกรดสองสุดท้ายแล้วครับกับตัวที่ชื่อว่าหน้ากากยักษ์นั่นเองนะครับผมก็ให้มาอีกสองใบนะครับโดยรวมอ่ะให้หน้ากากยักษ์สองให้ดอกหญ้ามาสองนะครับผมอ่าให้แพนด้ามาสี่นี่คือแปดละแล้วก็ให้นายพรานอีกสามก็รวมเป็นทั้งหมดสิบเอ็ดใบนั่นเองนะครับผมโอเคก็อุ้ยเยอะอยู่นะครับโอเคนะครับผมต่อมาก็จะเป็นเกรดสามนะครับเกรดสามก็จะให้ใบแรกนะครับผมกับหน้ากากยมทูตนั่นเองก็ให้มาสองใบนะครับผมเบนนี่เท่ดีนะนะครับดูแบบเป็นยมทูตจริงๆด้วยแล้วก็ใส่หมวกเกราะเหล็กนะครับ Goblin Slayer หรือเปล่าไม่ใช่นะผมไม่ใช่ตัวนี้ก็เป็นเกรดสามที่มีความสามารถในการปั๊มพลังตัวเองได้นะครับก็เล่นกับ skill โหวตนั่นเองนะครับผมให้มาสองตัว แล้วก็มีอ่ะหน้ากากผึ้งนะครับผมตัวนี้ให้มาสามใบเลยนะครับน่ารักน่ารักมุ้งมิ้งมากนะครับตัวนี้ก็มีความสามารถที่เกี่ยวกับการหาพวกขึ้นมือนั่นเองนะครับผมก็ดีมากใช้เติมการ์ดบนมือนะครับ และสุดท้ายนะครับผมก็จะให้นะครับหน้ากากเป็ดน้อยนะครับให้มาสองแบบคือแบบธรรมดาหนึ่งแล้วก็ฟลอยหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็นี่ไงนี่คือการ์ดเรืองแสงที่ให้ในกล่องนะครับก็จะเป็นหน้ากากเป็ดน้อยนั่นเองก็จะเป็นเกรดสามฐานสไตล์ใบใหม่นะครับที่สามารถใช้แทนหน้ากากทุเรียนได้หรือจะใช้ด้วยกันเลยก็ได้นะครับก็จะใช้สามารถใส่ฐานสไตล์ได้เยอะขึ้นนั่นเองก็ให้มาสองตัวนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะมีฐานสไตล์ครบสี่แบบนะสี่ สี่ใบนะครับผมเราควรจะมีฐานสไตล์ครบสี่ใบดังนั้นเนี่ยอาจจะแนะนำว่าเปิดสองกล่องจะดีกว่านะครับหาหน้ากากเป็ดน้อยเพิ่มนั่นเองครับผมอ่ะก็เกรดสามนะครับโดยรวมก็คือจะให้มาทั้งหมดเจ็ดใบนะครับก็จะเป็นยมทูตสองเป็ดน้อยสองแล้วก็ผึ้งสามนั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นเกรดสี่ใบสุดท้ายแล้วนะครับผมก็มีแค่แบบเดียวนะครับกับหน้ากากหมีเหล็กนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเกรดสี่นะครับที่สามารถเล่นได้ตั้งแต่ stride แรกเลยนะครับ stride เป็นตัวนี้ตัวแรกเลยก็ได้ combo กับเป็ดน้อยเนี่ยก็โหดมากนะครับผมทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นการ์ดที่ให้มาในชุดนี้นั่นเองครับผมก็จะมีทั้งเกรดสามนะครับเกรดสอง หนึ่ง ศูนย์ครบเลยนะครับแล้วก็ตัวเริ่มเนี่ยก็ให้มาตัวเดียวด้วยก็แสดงว่าจัดเต็มการ์ดมาแน่นมากๆครับผมก็ถ้ายังไงอยากจะได้ไปไหนนะครับก็ลองไปเปิดดูได้นั่นเองครับผม ก็แกะให้ดูเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ review ชุด วี จี ที ซี ดี ศูนย์ สี่ นะครับผมจะมี ศูนย์ห้า ไหมต้องลุ้นกันนะครับว่าเขาจะทำหรือเปล่าแล้วจะเป็น clan อะไรคือต้องต้องลุ้นอย่างเดียวต้องบอกอะไรไม่ได้นะครับผมแต่ย้ำอีกทีนึงใครก็ตามที่อยากจะได้ชุดนี้นะครับผมชุดนี้พี่ชินนะครับผมโชคดีได้มาจากงานแข่งที่ Airport Link มักกะสันเดือนตุลาคมนะครับถ้าเกิดใครตามหาชุดนี้อยู่นะครับผมก็ถ้าเป็นร้านขายการ์ดดูคลิปนี้จบอาจจะมีวางขายแล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น อาจต้องรอสักประมาณเดือนหนึ่งเดี๋ยวพฤศจิกาสองพันสิบแปดลองไปเดินหาดูนะครับผมอาจจะเริ่มเข้ามาช่วงนั้นนั่นเองแต่ว่ามันก็แล้วแต่เซเว่นด้วยนะครับเพราะว่าบางเซเว่นก็มีบางที่ก็ไม่มีมันแล้วแต่แบบการตลาดของเซเว่นนั้นซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมต้องลองไปถามเขาดูแล้วกันแต่สำหรับวันนี้นะครับผมคลิปการแกะกล่องนี้นะครับผมต้องขอบอกว่าจบลงแล้วนะครับผมถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อที่เรื่อง skill ความสามารถต่างๆของการ์ดทุกใบแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวมา
บัดดี้ไฟทริปเปิลดีถึงเวลาเพิ่มพลังแล้วด้วย monster ไม้ตายใบใหม่ โกจินมารุศาสตร์ลับเทพยักษา ระบำยาฉะงามิ อาบิเกล Unlimited Death Rain จัดการเลยบอลดราก้อนเกรดฟูบอลลาเรียนเปิดตัวการ์ดรูปแบบใหม่ สอง World รวมเป็น หนึ่ง Dual Card พิเศษเฉพาะชุด ดี บี ที ศูนย์สอง มีการ์ดเรืองแสงสุ่ม หนึ่ง ใบ มีให้สะสมถึง สิบ แบบ วางจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น สาขาที่ร่วมรายการ และร้านการ์ดชั้นนำทั่วไป